สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเลิกงานนะคะ แบบเลิกงานหกโมงเย็น วันนี้เดินกลับ วันนี้กลับเองค่ะ ขึ้นรถเมล์ เนื่องจากว่าสามีเขาเข้ากะออกสองทุ่มนะคะ ขี้เกียจรอก็เลย ขี้เกียจ ขี้เกียจต้องนั่งรอ ก็เลยต้องกลับก่อน ไปขึ้นรถเมล์ตรงแยกลำลูกกา ไปเดินไปเรื่อย ทีแรกว่าจะขี่วินไม่มีตังค์ <laughs> พูดเล่น ออกกำลังกายค่ะ พัชริน
เอ้าพี่แป๋มสวัสดีค่ะ
ทักเพื่อนร่วมงาน สมัยเข้ามาใหม่ๆอยู่แผนกเดียวกัน เขาขึ้นรถเมล์กลับแต่ว่าต้องข้ามไปฟากนู้น ไปค่ะ ไปเจอกันที่รถเลย ระหว่างทางเดิน ผ่านแยกกมยี่สิบเจ็ดผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยแต่ตอนเย็นๆจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ พอตอนเช้าก็จะขายของ กับข้าวตอนเช้ากัน คึกคักตอนเช้า แต่พอตกเย็นก็จะเงียบปิดร้านนั้น ตอนเย็นๆนี่ก็จะไม่มีร้านขาย ส่วนมากก็จะมีร้านหมูปิ้งร้านเดียวเนาะ ระหว่างทาง ส่วนมากปิด เย็นๆก็ปิด ปิดเกือบหมดเลยอะ ด้านข้างฝั่งนี้ มีต้นหูกวาง เดินไปเรื่อยแป๊บเดียวค่ะ เดินไปด้วยเล่นไปด้วย แต่ถ้าเราตั้งใจเดินเราจะเหนื่อย แต่ถ้าเราเดินแบบไม่ตั้งใจจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เนาะกำลังนั่งรถเมล์กลับ รถติด ใกล้ถึงบ้านแล้วรถก็ติดอีก นั่งวินกลับบ้านอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันเย็นๆนะคะ วันนี้จะมาทำต้มมาม่าญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ เนี่ยยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อนี้อร่อย ไม่เผ็ดแล้วก็กำลังดี แต่ว่าในส่วนแต่เคยเอ่อ เคยลองทำดูใช้แต่ ใช้แต่ของเขาเนี่ยแบบนี้ค่ะ จะรู้สึกจืดนะ จืดแล้วก็แบบ ถ้าใครแบบอย่างลิ้นคนไทยก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันจืดมันไม่เข้มข้น แต่ วันนี้แปมจะมีตัวช่วยสองอย่างก็คือหนึ่งนี่อาจจะเป็นน้ำซุปของญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่านี้แปมซื้อติดบ้านไว้ตลอดซื้อจากท็อปเนาะ เนี่ยจะเป็นยี่ห้อนี้ ยี่ห้อแบบนี้เหลือถุงสุดท้ายละ ประมาณอ่า มีกี่ จะไม่ได้ละซื้อประมาณ นานละ ประมาณเก้าสิบกว่าบาทหรือหกสิบกว่าบาทมีหลายแบบมีหลายยี่ห้อบางทีก็เป็นแบบผงแบบแบบแห้งเขาอบแห้งแล้วเราสามารถ ต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วก็เอาทำไปใส่ถ้วยเล็กๆอ่ะทำเป็นน้ำซุปซดกับแบบพวกข้าวผัด อาหารตามสั่งที่เราทำกินเองที่บ้านน่ะลองลองดูตัวเนี้ยเนี่ยแปมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวน้ำซุป ใส่ลงไป ในหม้อหลังจากมันเดือดแล้วก็ค่อยใส่ ค่อยเปิดเส้นมาม่าตัวนี้ใส่อีกทีหนึ่ง เนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนี่ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้แปมซื้อมากินหมี่เย็นอ่า ซื้อจากอันนี้ซื้อ ซื้อจากแมคโครซื้อจากแมคโครเนาะ แต่ยี่ห้อเมนซึยูซอสตาอาซาอิ นี่ เนี่ยค่ะ ซูมๆเห็นปะนี่นี่ยี่ห้อเนี้ย เนี่ยเนี่ย ที่แรกที่แรกนึกว่าใช้กับหมี่เย็นได้อย่างเดียวหลังจากนั้นแบบก็มาดัดแปลงเฮ้ยซื้อมาม่านี้มากินลองเติม มีน้ำซุปอยู่แล้วแล้วอาจจะไม่เข้มข้นมาเติมซอสตัวนี้ลงไปลงตัวเลยขอบอกอ่ะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ดับแรกเปิดไฟเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปไม่ต้องใส่เยอะนะคะน้ำใส่แค่พอท่วม นิดนิดหนึ่งอ่ะกะว่าพอท่วม อ่า เส้นอ่ะเพราะว่าใส่น้ำเยอะแล้วมันจะแบบ ไม่อร่อย แบบคือยังไงไม่รู้อะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเข้มข้นก็ใส่น้ำซดเข้าไปเยอะๆก็ได้เนาะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนยังไงอะไร อ่ะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตัวนี้ลงไปได้เลย ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ย อันนี้เป็นเป็นแบบเปียกๆมีในตัว ลองดูค่ะลองซื้อติดบ้านดูไม่เสียหลาย อ่าหลังจากนั้น หลังจากนั้นเราคนคนซอสซอสน้ำซุปนี่นะให้ละลาย ให้ละลาย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกอ่าปลาแห้งพวกเอ่อสาหร่ายในตัวที่เขาเขาทำอยู่ในเนี้ยแบบเนี้ยค่ะเนี่ยสาหร่ายแบบเนี้ยเนี่ย เด็กๆเจริญอาหารได้นะแบบนี้ซื้อมาติดบ้านดูไม่ว่าเด็กและผู้ใหญ่กินได้ทั้งนั้น นะ นี่หมดแล้วเดี๋ยวแปมก็จะต้องไปซื้ออีกเพราะว่า มันหมดสต็อกแล้วเวลาทำมาม่ากินแล้วมันต้องแบบ แต่ถ้าทำมาม่าไทยอย่าไปใส่นะคะมันไม่เข้ากันลองแล้วค่ะ มันไม่เข้ากันนะ เอาเริ่มเดือดแล้วทุกคนดูสิดูสิน้ำเดือดเร็วมากเลยเพราะว่าเราใส่น้ำนิดเดียวอ่าเริ่มเดือดแล้วเดือดแล้วเราใส่ เราใส่เส้นลงไปเลย นี่ลงไปท่วมเห็นไหมมันก็ไม่เยอะมันก็กะ กะพอท่วมพอดี นะคะ แค่นี้ค่ะแล้วก็เราก็ใช้ตะเกียบคนๆไป ตะเกียบหรืออะไรก็ได้ นี่เราใช้นี่อู้แต่ละ หม้อจะหก โอ้คุณพระเกือบเกือบไม่ได้กินค่ะ รอให้เส้นสุกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เราก็เตรียมถ้วยรอเลยในส่วนของเครื่องปรุงแปมจะไม่ใส่ไปในหม้อนะคะแปมจะเทเอ่อเปิดใส่กับถ้วยเลย แล้วก็เทน้ำร้อนๆใส่ลงไปมันก็จะสุกไปเอง เนี่ยค่ะ นี่ นี่เครื่องปรุงที่เราได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เครื่องปรุงที่เราได้จะเป็นลักษณะนี้ นี่เป็นลักษณะนี้ จะเริ่มนิ่มแล้ว ให้นะให้เส้นสุกก่อนนะคะเส้นสุกก่อน ซอสตัวนี้เราใส่ก่อนที่จะ ปิดไฟนะคะอย่าเพิ่งใส่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปเนาะสำหรับใครชอบเค็มไม่ชอบเค็มถ้าใครชอบไม่เค็มมากก็ไม่ต้องใส่ เราจะเริ่มใส่ละใส่ลงไปแค่ ไม่เยอะนะนิดเดียว แค่นี้นะทุกคนเห็นไหม มันจะดำเหมือนกันเนาะเห็นไหม เนี่ย มันจะเพิ่มชูรสลงไปได้เลยอะ ทำให้รสชาติแบบแจ่มเวอร์เลยจะบอกให้อ้าวเสร็จแล้วงั้นเราปิดไฟเลยค่ะอ้าวเทใส่หม้อได้เลย อาจจะเทลงลงถ้วยแล้ว แป๊บนึง นี่ เป็นอันเสร็จ ก็ไปเจอโต๊ะอาหารเลยค่ะ
โอ้วันนี้เราเลิกงานมาก่อนพ่อบ้าน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เรา เพราะว่ามาถึงก่อนเราก็หิวเนาะ ก็พอดีว่า แล้วทุกคนก็จะตั้งคำถามว่า เอ้าเป็นอย่างทำไมไม่ซื้อจากหน้าบ้านมา อันเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ทุกคน คือมันขี่รถเมล์มาจากอ่าแยกลำลูกกาเนาะ พอขี่แยกขี่รถเมล์มาจากแยกลำลูกกาเราก็เข้าอ่า หมู่บ้านลินทอง หมู่บ้านลินทองแล้วมันจุดจุดที่แปมต้องลงนะคือตรงอ่าสะพานสะพานตรง ตรงลานกว้างๆที่เป็นตลาดนัดตรงข้ามกับโรงเรียนเตรียมบัณฑิตนะคะ ก็เลยต้องลงตรงนั้นแล้วก็อ่านั่งวินมอไซค์เข้ามา ถ้าเรามาลงหน้าหมู่บ้าน ก็ขี้เกียจเดินเข้ามาอีกใช่ไหม ก็เลยต้องขี่วินมอไซค์ให้มาส่งหน้าบ้านเลย เพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วคนนี้พอมาเราก็โอ๊ยขี้เกียจออกไปซื้ออีกเนาะ แล้วก็เลยมาต้มมาม่าอย่างที่ต้มให้ทุกคนดูนั่นแหละค่ะ ว่าทำยังไงบ้างใส่อะไรบ้างเนาะกินเมนูนี้ รสชาติเข้มข้นจริงๆ ถ้าทำตามที่แปมบอกอะ่ะ แต่พอบ้านเพื่อนมาเลิกสองทุ่ม ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ สงสัยจะได้เอากลับไปเอ่อไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้ เราก็ไม่รู้เนาะ ซื้อมาฝาก ซื้ออะไรก็คิดถึงแต่เราเด้อ เอาทุกคนมากินด้วยกันมา ขอลูกชิ้นลูกนึงได้ปะ เรากินญี่ปุ่นแต่เขากินไทยเนาะ แต่ขอลูกชิ้นเขาลูกนึงไม่รู้เขาจะให้ไหม ให้มันรักกันนะนะ จริง <laughs> อีหลีพี่น้องเลย เอามา กินด้วยกัน อุ้ยเข้มข้นจริงๆนี่ ถ้าใครทำตามที่สูตรแปมบอกนะสุดยอดจริงๆ ซื้อรสนี้ไปใครบอกว่าที่จืดที่อะไรต่างๆนานานะ ถ้าถ้าทำตามที่แปมบอกนะ สุดยอด ไม่มีจืดค่ะจะบอกให้เข้มข้นมาก ญี่ปุ่นในตัวไม่ไม่ใช่ไทยเลยนะที่ทำให้ดูนะ แบบชอบกินรสนี้อ่ะ เคยทะเลาะกันกับได้กับแฟน ตอนที่อ่ามาม่าญี่ปุ่นแบบนี้ที่มันออกมาใหม่ๆ อันนี้เป็นตามมาม่านะไม่ใช่ก็ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่าเป็นยี่ห้อของมาม่า แต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เคยอยากกินอ่ายี่ห้อของญี่ปุ่นจริงๆอ่ะที่ซองละสี่สิบห้าบาทใหญ่เท่านี้เหมือนกันอ่ะ ใช่ไหมแบบก็จะกิน คราวนี้ พ่อบ้านไม่ให้กิน เนื่องจากเขาบอกว่าแพงแต่ทีตัวเองซื้อเบียร์ซื้อเหล้านะ ไม่แพง ขวดละสี่ห้าร้อยเราซื้อสี่สิบห้าบาทคิดดู ทะเลาะกันกลางห้าง สรุปเราก็ไม่ได้กิน <laughs> โอ้ย
อร่อย คุยไปกินไปครับ อุ้ยไม่ได้เอาน้ำมาเลยอ่ะ แต่น้ำไม่เย็น น้ำแต่เมื่อคืน แล้วพี่น้องได้อะไรกันกินแล้วเย็นนี้ได้อะไรกันกินบ้าง ช่วยคอมเมนต์มาให้ฟังด้วยว่ากินอะไรบ้าง ทำอะไรกันกินบ้าง หรือว่าซื้ออะไรมากินกันบ้างเด้อ ถ้างานคลิปนี้ถ้าใครดูแล้วกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ